MACO Sharing Podcast อัปเดตเทรนด์การตลาดทั่วโลกใน ห้า นาที
สวัสดีคุณผู้ฟังกลับมาพบกันในทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้กับ MACO Sharing Podcast Podcast ที่รวบรวมเทรนด์ใหม่ๆในแวดวงการตลาดทั่วทุกมุมโลกที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์ มาสรุปให้รับฟังกัน ก่อนอื่นต้องขอบคุณบทความดีๆจาก Crazy Binkley ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ Movia Media บริษัทสื่อโฆษณานอกบ้านเคลื่อนที่บนรถบรรทุกและผู้จัดหาป้ายบิลบอร์ด บทความนี้นะคะพูดถึงความมีอารมณ์ขันของสื่อนอกบ้านว่ามีความหมายหรืออิทธิพลต่อธุรกิจอย่างไร มาหาคำตอบกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ บทบาทสำคัญของการสร้างสรรค์สื่อนอกบ้าน คือการได้รับความสนใจ และไม่มีอะไรจะดีไปกว่าโฆษณาตลกๆอีกแล้วล่ะค่ะ อันที่จริงอารมณ์ขันในข้อความสื่อนอกบ้านนั้นสามารถตัดเสียงรบกวนจากสภาพแวดล้อมที่วุ่นวาย และเชื่อมต่อโดยตรงกับลูกค้าได้ดีทีเดียวค่ะ ไม่เพียงช่วยให้ผู้คนรับรู้ข้อความ แต่ยังสร้างความรักในตัวแบรนด์ด้วย ซึ่งเราจะรับรู้ได้ใน อาร์ โอ ไอ ของแคมเปญนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างที่ผ่านมาของแบรนด์ใหญ่ที่ใช้ประโยชน์ของอารมณ์ขันเพื่อผลักดันให้เกิด conversation ที่ตรงจุดได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ โฆษณานอกบ้านตัวแรก Timeline of Fruit Taste ของ Buckley เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบวันเกิด หนึ่งร้อย ปีของแบรนด์ยาแก้ไอ Buckley จึงได้จัดทำแคมเปญโฆษณาในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินของเมืองโทรอนโตประเทศแคนาดา ด้วยการแสดงภาพใบหน้าที่แย่ๆกว่า หนึ่งร้อย ภาพในช่วงศตวรรษที่ผ่านมา โดยคอลเลกชันโฆษณานี้นะคะ มีความยาวครอบคลุมเกือบตลอดความยาวของรถไฟฟ้าใต้ดินเลยทีเดียวการนำพานักเดินทางผ่านช่วงเวลาแห่งศตวรรษที่น่าจดจำและเฮฮาอย่างมีสไตล์นี้ เป็นภาพของผู้ใช้ยาแก้ไอบัคคลีที่หน้าตาบูดบึ้ง ซึ่งจุดประสงค์หลักๆก็เพื่อยกระดับสโลแกนอันโด่งดังของแบรนด์ที่ว่ารสชาติแย่มากแต่มันก็ได้ผล แคมเปญนี้นะคะจัดแสดงกว่า สี่ สัปดาห์ และสถานีนี้ยังครองตำแหน่งรถไฟฟ้าใต้ดินที่คนพลุกพล่านที่สุดในเมืองอีกด้วยค่ะแบนเนอร์นี้นะคะได้สร้างความคิดริเริ่มแบบดิจิทัลที่เชื่อมต่อผู้คนไปยังเว็บไซต์ของ Buckley ซึ่ง Host Gallery นี้สามารถโต้ตอบและช่วยให้ชาวแคนาดามีส่วนร่วมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยล่ะค่ะ ต่อกันที่แคมเปญ Grateful Britian บทกวีตลกต่อวีรบุรุษ อุตสาหกรรมโฆษณากลางแจ้งในลอนดอนได้บริจาคพื้นที่สำหรับแคมเปญที่เรียกว่า Grateful Britian ซึ่งแสดงความขอบคุณต่อเจ้าหน้าที่บริการสุขภาพ และเจ้าหน้าที่ส่วนหน้าอื่นๆของประเทศ แคมเปญนี้นะคะได้ใช้ความโลดโผนเพื่อเน้นฮีโร่ที่ทำงานแนวหน้าอย่างผู้กล้าหาญ ซึ่งมีค่ามหาศาลตลอดช่วงล็อกดาวน์เลยค่ะ โฆษณานี้ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเพื่อขายสินค้านะคะ แต่เป็นช่องทางให้ชาวลอนดอนได้แสดงความขอบคุณต่อพนักงานที่สร้างแรงบันดาลใจ และตลกขบขันไปในตัวค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้ชื่อแคมเปญว่าคุณเป็นคนใจร้าย และเรารักมัน ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบแปด สตูดิโอของ Universal จำเป็นต้องโน้มน้าวใจชาวนิวยอร์กให้ไปที่โรงภาพยนตร์ เพื่อรับชมภาพยนตร์เรื่องล่าสุดอย่าง The Grinch และเพื่อให้ภาพยนตร์เรื่องนี้น่าสนใจแตกต่างจากค่ายอื่นๆ Universal จึงได้สร้างป้ายโฆษณาที่มีไหวพริบและเหมาะกับคนในพื้นที่ พวกเขาได้นำจิตวิญญาณที่โหดร้ายของ Grinch ตัวละครในเรื่องมาสู่ชีวิตจริง เพื่อกระตุ้นให้เกิดการพูดถึงบนโลกโซเชียลมีเดีย โดยแบรนด์นะคะได้ล้อเลียนผู้ที่ต่อแถวเพื่อซื้อตั๋วบรอดเวย์ที่หาซื้อได้ยากเย็น ซึ่งพวกเขาก็ทำสำเร็จค่ะ เพราะสามารถเข้าถึงกลุ่มประชากรครอบครัวที่เป็นกลุ่มมิลเลนเนียลได้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ซื้อตั๋วในวันหยุด โดยที่โฆษณาไม่เกรงกลัวที่จะยั่วยุและยึดมั่นในสิ่งที่ผู้คนเกลียดเกี่ยวกับตัวละครคลาสสิกตัวนี้ และโฆษณาตัวนี้นะคะก็ได้สร้างชัยชนะครั้งใหญ่ให้กับ Universal ไปเลยล่ะค่ะ ไม่น่าแปลกใจเลยนะคะที่อารมณ์ขันได้กลายเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงสุดที่แบรนด์สามารถใช้เชื่อมต่อกับผู้ชมได้ ถ้าคุณสร้างมันด้วยความเข้าใจและความซื่อสัตย์สุจริต โฆษณาที่ตลกขบขันก็สามารถสร้างความสัมพันธ์ของแบรนด์ และสร้างอารมณ์เชิงบวกเพื่อนำไปสู่ยอดขายที่เพิ่มขึ้นได้ค่ะ เพราะนี่คือช่วงเวลาที่ผู้คนต้องการการหัวเราะอย่างมีความสุขมากกว่าที่ผ่านมานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับบทความดีๆในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากกัน ทั้งสร้างเสียงหัวเราะและมีประโยชน์ขนาดนี้ เหล่านักการตลาดและสื่อโฆษณาไม่ควรพลาดอย่างยิ่งที่จะนำไปประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มยอดขายให้กับแบรนด์ของคุณ อี พี หน้าเราจะกลับมาแชร์เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ